สวัสดีครับวันนี้นะครับเรียนคำช่วยでแสดงระยะเวลาอันนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับまでにภายในในคลิปที่แล้วด้วยคำช่วยでแสดงระยะเวลาไอระยะเวลาคือมันจำนวนเวลาเนาะปกติจำนวนในภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่คำช่วยอย่างเช่นแบบข้อหนึ่ง宿題をさんじかんしましたทำอะไรทำการบ้านครับแล้วก็ระยะเวลาคือสามชั่วโมงก็ถูกแล้วโอเคไม่มีปัญหาปกติอันนี้นะไม่ใส่คำช่วยอยากใส่ぐらいก็ぐらいประมาณสามชั่วโมงก็ได้แต่ぐらいไม่ใช่คำช่วยเนาะก็ปกติจำนวนระยะเวลานะครับไม่ใส่คำช่วย แต่มีคำช่วยでที่ใช้กับระยะเวลานะครับ宿題をさんじかんでしましたก็ความหมายจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงยังไงก็ทำการบ้านสามชั่วโมงเหมือนกันแต่ความหมายจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงความหมายเปลี่ยนยังไงไอระยะเวลาบวกでนะครับปกติระยะเวลาไม่ใส่คำช่วยแต่ถ้าใส่คำช่วยでกับระยะเวลาแสดงเวลาทั้งหมดในการกระทำต่างๆจนเสร็จですねจนเสร็จですทั้งหมดจนเสร็จหมายความว่าข้อหนึ่งนะคะ宿題をさんじかんしましたคือทำการบ้านสามชั่วโมงใช่ไหมแต่ก็ระยะเวลาสามชั่วโมงนะคะทำการบ้านแต่เสร็จหรือไม่เสร็จนะไม่รู้อาจจะเสร็จก็ได้แต่ไม่เสร็จก็ได้แต่ข้อสองนะครับบอกว่าทำการบ้านนะครับจนเสร็จโดยใช้เวลาทั้งสิ้นนะครับสามชั่วโมงการบ้านนะครับเสร็จแล้วเพราะว่าทั้งหมดเวลาที่ทำอันนี้นะคะทำการทำกริยานี้นะทั้งหมดจนเสร็จ例えばご飯をさんじゅっぷん食べましたกินข้าวสามสิบนาทีนะครับกินเสร็จหรือไม่เสร็จนะไม่รู้อาจจะยังเหลือก็ได้แต่ご飯をさんじゅっぷんで食べましたหมายความว่ากินข้าวให้เสร็จですよねกินข้าวให้หมดภายในสามสิบนาทีมีความหมายแบบนี้เพิ่มคือでนี้นะคะอาจจะแปลว่าภายในไม่เกินภายในไม่เกินสามชั่วโมงหมายว่ากำหนดแต่เป็นระยะเวลาแล้วまでにกับでใส่อันไหนดีก็แปลว่าภายในอันนี้ใส่までにไม่ได้หรอまでにก็แปลว่าภายในไม่เกินใช่ไหมก็宿題をさんじかんまでにしましたไม่ได้เราทำการบ้านภายในไม่เกินสามชั่วโมงนะคะทำเสร็จทำให้เสร็จในคลิปที่แล้วผมก็อธิบายว่าまでにนะคะมันมีความหมายเพิ่มว่าทำให้เสร็จภายในไม่เกินอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันทำการบ้านให้เสร็จไม่เกินสามชั่วโมงภายในสามชั่วโมงใช่ไหมแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าอันไหนต้นไหนใช้までにต้นไหนใช้でสังเกตไหมคะว่าจะต่างกันยังไงกับคลิปที่แล้วก็คำว่าภายในไม่เกินนะคะในคลิปที่แล้วนะเราใช้คำว่าまでにใช่ไหมแล้วครั้งนี้นะทำการบ้านให้เสร็จภายในไม่เกินสามชั่วโมงนะครับก็でจำได้ไหมまでにนะตรงนี้ผมเขียนอะไรใครลืมแล้วก็จะเข้าไปดูคลิปที่แล้วนะคะまでにใช้กับจุดเวลาจำได้ไหม ก็ภายในวันที่สามภายในอาทิตย์หน้าไม่เกินอาทิตย์หน้าหรือว่าไม่เกินหกโมงไม่เกินสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้นะต้องต้องเป็นจุดเวลาまでにนะครับใช้กับจุดเวลาแต่ตัวนี้でนะดูนะไม่ใช่จุดเวลาเป็นระยะเวลา ระยะเวลาหรือจำนวนเวลาก็ได้นะครับですから例えばまでにนะครับอาจจะใช้ว่าくじまでにはいแปลว่าภายในสามทุ่มนะครับหรือไม่เกินสามทุ่มทำอะไรสักอย่างใช่ไหมเออですがอันนี้นะครับก็ต้องくじでทำไม่ได้นะครับくじเป็นจุดเวลาเขาช่วยจุดเวลาคือนี้ใช่ไหมอ่ะก็เลยใช้でไม่ได้เพราะว่าでใช้กับระยะเวลาถ้าบอกว่าจะくじかんでかなくじかんแปลว่าเก้าชั่วโมงแล้วก็でคำกริยาทำอะไรสักอย่างให้เสร็จภายในไม่เกินนะคะเก้าชั่วโมงนะใช้ได้เป็นแบบนี้มาเดนี้กับเดですねมาเดนี้ใช้กับจุดเวลาอย่างเช่นเก้าโมงเดนะคะใช้กับระยะเวลาอย่างเช่นเก้าชั่วโมงอะไรอย่างนี้เราก็ต้องดูตรงนี้ถ้าเป็นข้อสอบ PAT นะคะตรงนี้อาจจะเป็นวงเล็บก็ได้อ๋อรู้แล้วว่าจะตรงนี้ต้องใส่ภายในเราก็ต้องดูว่าตรงนี้เป็นจุดเวลาหรือระยะเวลาถ้าจุดเวลาก็ใส่มาเดนี้ระยะเวลาก็ใส่เดข้อสอบ PAT มาเนี่ยมาเดกับมาเดนี้มากกว่าข้อสอบ PAT ง่ายกว่า เอ็น สี่ ไวยากรณ์เนี่ย อ่ะใช่ใช่ เอ็น สี่ เอ็น สี่ เอ็น สี่ ที่มาเดนี้กับเดนะทำให้นักเรียนสับสนคือ เอ็น สี่ ข้อสอบ PAT นะน่าจะมาเดกับมาเดนี้มากกว่าให้วันนี้นะครับก็อธิบายでแสดงระยะเวลานะครับปกติระยะเวลาจำนวนเวลาเราไม่ใส่คำช่วยแต่ในกรณีที่ใส่คำช่วยでกับระยะเวลาจำนวนเวลานะคะก็จะบอกแสดงเวลาทั้งหมดนะคะในการกระทำต่างๆจนเสร็จด้วยอาจจะแปลว่าภายในไม่เกินอย่าสับสนกับภายในไม่เกินมาเดนินะคะอันนี้ใช้กับจุดเวลาถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณค่ะ さようなら。